เอนี่ในชอนลาวทำไม
แล้วนายไม่รู้จักฉันหรือไงว่าฉันเป็นใครถ้าอยากรู้แล้วก็ฉันจะบอกให้
สวัสดีครับ ผมวรกาญจน์ ลาภนราพิทักษ์ ชื่อเล่นตอง อายุ สิบเก้า ปี กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยบูรพา คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา ชั้นปีที่ หนึ่ง สาขาสื่อสารมวลชนครับ ต่อมาจะเป็นอาหารที่ผมชอบนะครับ ก็จะมีข้าวผัดส้มตำต้มยำคอหมูย่าง ไข่เจียว และก็มีอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมายครับ ต่อมาจะเป็นงานอดิเรกที่ผมชอบนะครับ จะเป็นการเล่นเกม เล่นเกมได้ทุกเวลา เล่นไม่มีพัก ไม่มีหยุด เล่นตลอด เล่นได้ทุกวี่ทุกวัน ทั้งวัน ตั้งแต่เช้ายันค่ำ ที่ผมเล่นเกมเยอะนั้น ผมมีความฝันที่อยากเป็นนักกีฬา อีสปอร์ต ผมอยากติดทีมชาติ ผมอยากไปเล่นซีเกมที่เขากำลังแข่งอยู่ตอนนี้ ผมอยากไปชูเหรียญ ผมอยากไปยืนถือเหรียญเท่ๆ แบบคนที่ได้ที่หนึ่งเขายืนกัน ผมมีความฝันแบบนั้นครับ และงานอดิเรกที่ผมชอบอีกอย่างก็คือการฟังเพลงครับ ผมสามารถฟังเพลงได้หลายแนวครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงนี้
เด็กคนหนึ่งที่มีชีวิตธรรมดา ตื่นขึ้นมาก็ใช้ชีวิตธรรมดา
หรือว่าเพลงนี้ครับ
งอโลไล ส้มโลไล มุดโลไล คุดโลไล เรียนโลไล อืม และตีปลาโลไล
ผมสามารถฟังได้หมด ไม่ว่าจะเป็นสากลไทย หรือหมอลำ ผมก็ฟังได้เช่นกันครับ ก็ต้องขอจบการแนะนำตัวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้โอกาสหน้าได้มี present ใหม่ผมจะทำให้ดีกว่าเดิมครับ ขอบคุณครับ
เด็กคนหนึ่งที่มีชีวิตธรรมดา ตื่นขึ้นมาก็ใช้ชีวิตธรรมดา ไม่มีอะไรวิเศษ ไม่มีอะไรพิเศษ